คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะ แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สามเดือนมีนานะคะเพื่อนๆชุดเลขสามตัวนะคะก่อนอื่นฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะต้อมลงคลิปแนวทางหวยฮานอยลาวสตาร์ทุกๆวันนะคะเพื่อนๆต้อมมียังมีแนวทางหวยลาวพัฒนาหวยมาเลแล้วก็หวยหุ้นนะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะเลขเด่นคนดังเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆคะเรามาดูผลของวันที่สองกันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆของเราไม่เข้าเลยนะคะเสียดายมากๆเลยนะคะ ต้องเจาะเลขเบิ้ลกับเลขหามไม่ถูกอีกแล้วค่ะวันนี้เนาะสี่เก้าเก้าเนาะเป็นเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้านะคะ ต้องเจาะไม่เข้านะคะเพื่อนๆต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะชุดเลขสามตัว วันนี้นะคะหลุดนะคะ หลุดเนาะ เราเข้าแค่สองตัวนะคะ เราไปตามกันต่อเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นไปเสี่ยงโชคนะคะชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นไปเสี่ยงโชคนะคะ ชุดแรกนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าสอง สองหกสี่ สามเจ็ดเก้า สี่ห้าห้า ห้าเก้าสอง สี่ห้าห้า ห้าเก้าสอง แปดเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสาม เพื่อนๆคะวันนี้ต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะ เพื่อนๆคะเลือกตัวไหน ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเล่นทั้งหมดนะคะเลือกเลขที่เพื่อนๆชอบเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก สี่ สาม เจ็ด เก้า สี่ ห้า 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 สอง ห้า เก้า สอง แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม นะคะ เพื่อนๆคะที่สำคัญนะคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปเนาะซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืม ซื้อตัวกลับค่ะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย